สุดท้ายของคุณปู่อันเป็นที่รักของเราได้มาถึง ผมบาสหลานชายคนเดียวและว่าที่ประธานคนใหม่ จะขอเป็นตัวแทนนะครับ กล่าวคำไว้อาลัยให้กับท่าน เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าพูดถึงคุณปู่ของเรา ท่านคือแบบอย่างของคนที่เป็นที่สุด ไม่ว่าจะเป็นงกที่สุด โกหกเก่งที่สุด และบ้ากามที่สุด ผม ในฐานะหลานชายคนเดียว จะจดจำ และจะเจริญรอยตามแบบของท่านทุกประการครับทุกคนขอบคุณครับ
แกว่าไอ้บาสมันพูดจาแปลกๆปะวะมันบอกว่าคุณปู่งกคุณปู่บ้ากาม ไม่น่าใช่นะ ผมก็พูดถูกนะไม่มีอะไรผิดหรอก
เชิญคุณบิวค่ะ
คุณปู่ เนื่องในวันนี้ หนูขอบคุณที่คุณปู่ได้สละเวลา มาสั่งสอนหนู หนูขอบคุณคุณปู่ ที่รักและเอ็นดูหนูมาตลอด วันนี้ หนูไม่มีอะไรเลย นอกจาก ทำจังหวะ beatbox ให้หน่อยดิ
คุณบิวคะประจักษ์ว่ากลับที่คุณบิวดีกว่านะคะ เชิญกลับไปที่ตัวเองดีกว่าค่ะ
ไม่เต้นต่อเหรอ
ไม่ครับเชิญค่ะ คุณโบคะ
ฉันติดต่อนะ ไม่ไหว
ไม่ไหวมันก็กลับมา
เกิดมาไม่เคยเสียใจเลยค่ะเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกเสียใจมันเป็นอย่างนี้ คุณปู่ หนูรู้ว่าหนูเป็นหลานที่คุณปู่รักที่สุด แล้วหนูก็รู้ว่า หนูเหมาะสมที่จะดูแล ว่าอีดีและเล่นแม่ที่สุด แต่ทำไม บางครั้งที่หนูจะ มอบบทเพลงที่หนูรักมากที่สุด ให้คุณปู่ค่ะ จะเสียใจ ผู้ชายหุยหวยยิ่งเธอทำไม
แปลกๆ
พบกันไม่รู้จะพา
ชีวิตฉันไปทางไหนเส เพลกันไปวันๆก็เพลอ โอ๊ยคุณบอ